สวัสดีครับนี่ช่องบ่าวบอยอุทุมพร Channel มื้อนี้บ่าวบอยทีมงานมาแล้วบางหันหน่อยๆนี่ทีมงานมาแล้วอันนี้บ้าต้อย
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเนี่ยอันนี้
สวัสดีครับ
บ้าน้อยบ้าน้อย
ครับผมสวัสดีครับ
พี่น้อยอันนี้บ้าตุ้ย อันนี้ที่
สวัสดีครับ
อันนี้เออสวัสดีครับ อันผมมื้อนี้อยากแสดงความคิดเห็นนั่น
ไปเลย
บ้าตุ้ยเป็นไงรู้มันเนี่ยมันคือดูถูกเข้าคักเข้าแน่เลย
โอ้ยดูถูกเกินไป
เกินไปแล้วเกินไปแล้ว
เออ
ฮะบ้าต้อย
แน่นะครับ
ถ้ามาเตะคันถ้ามาเต้นนะฮะนี่เตะปากก่อนเลยเห็นบ่แม่นบ่เนาะ
เอาไม่ใช่ เตะปากความแล้วครับ ง่ายพ่อนะ
เตะปากก่อนเลย
นักกีฬาทีมชาติบ่แม่นคนอีสานบ่ศูนย์หนาเมื่อกี้กันแจ๊กแจ๊กแจ๊กดาราก็เป็นคนอีสานบ่เมื่อกี้แจ๊กแจ๊กแจ๊กอยู่นั่น
แม่น โอ้ยบ่ดูอย่าเพิ่งบอกแห้ง
อย่าแต่ล้วง
ประธานนางเอกหนังพระเอกหนังคนคนขอนแก่นบ่
เออ เออคนอีสานบ่
เออ
มึงจะมั่ว
เออ กินข้าวหยังตุ้ยบ้าตุ้ย
เออบ้านกูกินข้าวเหนียว
บ่อนข้าวเจ้ามันนี่ไผไผขายให้
มีในอีสานล่ะใครมึงกินนั่น เฮ็ดหน้ามึงกิน
เจ้า
มึงก็ยังบ่กินข้าวหน้าปั้งแข็งๆ
เออเอาตุ้ย
อืมเทนิกี้ว่ะ
ตุ้ย
เออ
คำคำขวัญยโสมา
มาใส่อาหารไว้มันกิน
เออ
ยังวะโอ้ยคำคำขวัญสีเกียรติว่าไงก่อน แดนปราสาทขอม
หอม เออหอมกระเทียมดี
หอมกระเทียมดี
ที่สวนสมเด็จ
มีสวนมันเด็ด
เกียรติดงลำดวน
เกียรติลำดวน
หลังเรือวัฒนธรรม
หลักดวงวัฒนธรรม
เลื่อนล้ำสามัคคีบ้านกูสามัคคีกันในคนอีสานนี่
เรียนรักษากี่ มึงกินกระเทียมบ้านไหนหอมกระเทียมมึงกินใจ
เออ หอมกระเทียมมึงกินของไผ่
ภาคอีสานบ่
มึงเออไม่ของอีสานบ่เนี่ยจริงมึงจะกิน
เออ เออ
สมตั้มไก่ย่างมึงจะกิน คนอีสานเฮ็ดนั่น
นี่
กินหยังกินตีน
บอ
เออ
อืมต้องกินตีนอย่างเดียว
นี่
มึงกินไปเลยขนมปังนั่น
มาตัว มาตัวอย่าเพิ่มมาโอ้ย
เออเขาว่าบ้านมึงเฮ็ดเออ
ทำอย่าเพิ่มมาให้บ้าบอยบ่เนี่ย
เออ
บ้าบอย บ้าบอยเป็นคนนั่นยโส
แม่นครับ
บั้งไฟโก้
เออ
แตงโมหวาน
เออ
หมอนขวัญท่าขิด
เออ
แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ
เออ
มันกินข้าวหอมไผ่หอมมะลิไผ่
มันกิน ของอีสานตัวนั้นเออของอีสานตัวนั้นเออ
ยโส เออ ใจพ่อกล้าจะ
เออ
ลงของมาผาอีสานนะครับ
ถามมาอ่านภาคอีสาน
มึงว่าเสียเงินแบ่งแบ่งพันนั่นมาฟาดหนา
เออ
ฟาดหนามึงมาฟาดหนากูแน่กูจะยัดเข้าปากมึงขึ้นนั่น
อืม อืม
เออ
ได้ยิ้มเพื่อนได้ยิ้ม
แม่นบ่
อยากให้ อยากให้
มึงว่าบ้านกูไปเฮ็ดงานมื้อละสามร้อยกินมื้อละพันมันก็เรื่องของบ้านกูเขาไปเฮ็ดให้มึงอยู่มันนี่ตัวตัว
เออ กับมุ้ยภาค
มึงก็ยังบ่เฮ็ดเอง ว่ามันกูไม่อยากเฮ็ด
ต้องไฟแสนเนาะไปเนาะ
มาตุย
เออ
ตุย มาตุยถามแม่
ฮะ
คนนั่นภาคอื่นกล้าเฮ็ดงานก่อสร้างบ่
บ่กล้าหรอกหามึงกล้ามึงยังบ่เฮ็ดเอง
เออประจานคนอีสานอยู่
เออเดี๋ยวกูจูดลงไฟลานยัดใส่ดังเลยตกขี้เป็กตกกรุงเทพเออ มึงหัวบังไฟนั่น
จำไว้
หัว
เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปนี้ถ้ามีอีกวันเดี๋ยวถ่ายที่ม่านอีกหน้อยนึง
เออ
ว่าวันนี้คลิปสอง
เดี๋ยวมึงเจอ ได้บ่กล้ามึงจะขามมาอีสานเด้อ
เอา
ได้เลยบ่
บ้านกูจะถามขามไปบ้านมึง
เออ
มึงต้องขามมาบ้านกูได้ไหม
อ่า
เออ
บัตรหาง
นี่ตุ้ยครับ
เออ
ตุ้ย
มึงเห็นบ่นี่กำปั้นยังไงนี่กำปั้นยังไงนี่
บอนี่ นี่บ้าตุ้ยนี่
เออ
นี่
ยังคือซ้ำอยู่
เอาแค่นี้ละแค่นี้ละ
ครับอัน ครับเบิ้งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อช่องนี้ช่องบ้าบอยอุทุมพร
อ่า หัว
โอเคครับ